พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ 84 ปาง ปางที่ 1 พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ ปรากฏพระวรกายเป็นรูปพระองค์ทรงถือลูกประคำ ออกมาคอยสังเกตดูเหตุการณ์ เพื่อหาช่องทางช่วยเหลือบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย ผู้ที่สวดมนต์ปฏิบัติด้วยความเคารพศรัทธาโดยแท้จริง นัมโมฮอลาตันโนตอลาเยเย ความหมายของพระคาถา นัมโมหมายถึงการนอบน้อมพึ่งพิง ฮอลาตันนอหมายถึงความเป็นรัตนะ ตอลาเย หมายถึงสาม เย หมายถึงนมัสการ ขอนอบน้อมนมัสการพระไตรรัตน์ทั้งสาม การนอบน้อมเอาพระไตรสรณคม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก ผู้ต้องการปฏิบัติให้ถึงพระองค์ จะต้องสวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติด้วยความเคารพศรัทธาโดยแท้จริง พระโพธิสัตว์ขอให้เรานอบน้อม พึ่งพิงมหามรรคบรรลุแจ้งชัดในจิต และเห็นสภาวะแห่งตน อันเป็นธารณี ที่จะสำเร็จสัมมาสัมพุทธิ ที่ว่านอบน้อมพึ่งพิงก็คือ ไตรสาม ถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ถือพระธรรมเป็นสรณะ ถือพระสงฆ์เป็นสรณะ คำว่าเห็นสภาวะแห่งตนอันเป็นธรณีหมายถึงทำตนดุจผืนแผ่นดิน ซึ่งเป็นที่ให้กำเนิด อุ้มชู เลี้ยงดู และรองรับสิ่งปฏิกูลเน่าเสีย ภายใต้ขันติบารมี โดยมิปริปากบ่น